เปิดวาร์ปเจ็ดสาวสวยนางคณิกาจากเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ในจอว่าแซบแล้วนอกจอสวยแซบไม่ธรรมดา เริ่มกันที่จอยลินลณีผู้รับบทแม่แฟงที่ต้องมารับหน้าที่เป็นผู้ดูแลเหล่านางคณิกาทั้งหลายซึ่งหลายคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วว่าตัวละครแม่แฟงนั้นมีตัวตนอยู่จริงในสมัยรัชกาลที่สามและเธอก็คือผู้ที่สร้างวัดคณิกาผลซึ่งเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์และเรื่องนี้เราก็ได้เห็นสาวจอยในอีกมุมที่ถ่ายทอดบทนี้ได้ถึงใจมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม โบเมลดาเธอรับบทเป็นนิทราและบุญตาดาราสาวยุคปัจจุบันที่พลัดตกบ่อน้ำและย้อนเวลากลับไปในสมัยรัชกาลที่สามซึ่งเธอได้กลายเป็นบุญตานางคณิกาในสำนักของแม่แฟงซึ่งในบทนี้สาวโบเธอเล่นได้น่ารักและเป็นธรรมชาติมากๆเลยล่ะครับจนแฟนๆหลายคนนั้นต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าบทนี้สาวโบทำถึงจริงๆเลยล่ะครับ เรนเดียปริศยานักแสดงสาวสวยที่หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะเธอนั้นมีผลงานการแสดงมาแล้วมากมายหลายเรื่องและต้องบอกเลยว่าพัฒนาการความสวยของสาวเรนเดียนั้นยิ่งโตก็ยิ่งสวยและล่าสุดกับความสวยทะลุจอจนแฟนๆขอเปิดวาร์ปหลังละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ออนแอร์ซึ่งในเรื่องนี้เธอรับบทเป็นคณิกาที่ชื่อว่าลำเจียกนั่นเองแหละครับคุณผู้ชม เนตตี้นาตาชาดาราสาวสุดสวยที่รับบทพุทธซ้อนนางคณิกาตัวท็อปของโรงคณิกาแม่แฟงซึ่งเป็นคู่ปรับกับบุญตาเรียกว่าเป็นตัวละครที่มีสีสันไม่น้อยเลยแหละครับและนอกจากความสวยแซ่บในจอแล้วนอกจอสาวเนตตี้เธอก็แซ่บไม่เบาทำเอาหลายคนนั้นขอเปิดวาร์ปนอกจากความสวยแล้วเนตตี้ยังมีความสามารถพูดได้ถึงสี่ภาษาคือภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนและภาษาสเปนเรียกได้ว่าสวยครบเครื่องจริงๆเลยแหละครับ มุกศิรินรัตน์นักแสดงสาวสวยหุ่นดีที่ผ่านผลงานการแสดงมาหลากหลายเรื่องซึ่งแต่ละเรื่องที่เธอได้รับบทบาทนั้นเรียกได้ว่ามีความสำคัญและเป็นตัวแปรในเรื่องนั้นๆและล่าสุดครั้งนี้โดดมาสร้างสีสันเป็นนางคณิกาที่ชื่อว่าช่อต้องบอกเลยว่าเป็นนางคณิกาที่สวยแซ่บทั้งในจอและนอกจอเลยทีเดียว น้ำหนึ่งสุทธิเดชานัยนักแสดงสาวหน้าหวานที่หลายคนนั้นคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีและเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่รับมาทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นนางร้ายบทบู๊และล่าสุดกับบทบาทนางคณิกาที่ชื่อนวลซึ่งในบทนี้น้ำหนึ่งเธอก็ทำออกมาได้เป็นอย่างดีส่วนเรื่องความสวยนั้นจัดว่าสวยทั้งในจอและนอกจอเลยทีเดียวล่ะครับ ปิดท้ายกันที่สาวจีน่าอภัสราเธอคือนางแบบและเน็ตไอดอลสาวลูกครึ่งไทยเยอรมันขวัญใจชาวโซเชียลโดยเฉพาะหนุ่มๆจีน่าเธอจัดว่าเป็นนักแสดงที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนและล่าสุดก็ทำเอาหลายคนนั้นอยากขอเปิดวาร์ปเมื่อเธอได้มารับบทนกน้อยในละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ในจอว่าเธอนั้นสวยแซ่บแล้วนอกจอต้องบอกเลยว่าแซ่บไม่มีแผ่วเพราะเธอนั้นมีดีกรีลัสเกอร์แก๊งที่มีพลังและความเซ็กซี่มากเหลือล้นเลยทีเดียวครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ